ดวงชะตาของชาวราศีธาตุลมซึ่งได้แก่ชาวราศีตุล ชาวราศีกุม และก็ชาวราศีมิถุน ในเดือนมกราคมนี้จะเป็นอย่างไร มาดูกันได้จากคลิปนี้ครับ สวัสดีครับชาวราศีธาตุลมนะครับซึ่งได้แก่ชาวราศีตุล ชาวราศีกุม และก็ชาวราศีมิถุน กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะครับกับการทำนายด้วยไพ่ยิปซีประจำเดือนมกราคมนี้นะครับก็ต้องบอกว่านะครับในเดือนมกราคมนี้ถือว่าเป็นเดือนของการเริ่มต้นศักราชใหม่ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก กันเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นนะครับในเดือนนี้มาลุ้นกันเลยดีกว่าว่าเริ่มต้นของคุณนั้นนะครับเริ่มต้นได้ดีแค่ไหนกันนะครับมาดูครับในเรื่องของการงานของคุณกันดีกว่าในเดือนนี้ในเดือนมกราคมนี้ของชาวราศีธาตุลมไพ่ใบแรกปรากฏขึ้นมานะครับ แล้วก็ไพ่ใบที่สองปรากฏขึ้นมาองค์ประกอบไพ่ทั้งสองใบที่เกิดขึ้นนะครับมีเรื่องทั้งดีและก็ร้ายเกิดขึ้นนั่นเองนะครับไพ่ใบแรกนะครับถือว่าเป็นไพ่ที่ติดลบไพ่ใบที่สองนะครับก็ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีนั่นเองครับเพราะฉะนั้นนะครับเกี่ยวกับในเรื่องการงานของชาวราศีธาตุลมอาจจะทำให้คุณต้องเจอกับจุดอึดอัดนิดนึงเกี่ยวกับในเดือนนี้มีเรื่องราวของปัญหาที่ถาโถมเข้ามามากมายเลยทีเดียวนะครับให้คุณต้องแก้ไขให้คุณต้องพบเจอแต่สุดท้ายถึงแม้คุณจะมีเรื่องราวของปัญหาเยอะก็จริงคุณก็มีทางออกแล้วก็ไปต่อได้นั่นเองนะครับไพ่ใบแรกสื่อถึงไพ่ของปัญหาไพ่ใบที่สองสื่อถึงไพ่ของทางออกเพราะฉะนั้นนะครับอาจจะมีปัญหาเข้ามาเยอะหน่อยอาจจะต้องมีเรื่องราวของการลุมเล้าเกี่ยวกับการแก้ปัญหาเยอะหรือคุณอาจจะต้องเจอกับอุปสรรคต่างๆเกี่ยวกับการงานเป็นระลอกระลอกก็จริงนะครับแต่คุณก็ยังมีทางออกเพราะไพ่ใบที่สองก็ยังเป็นลักษณะของการขับเคลื่อนไปได้ต่อเป็นลักษณะของความสำเร็จเกิดขึ้นได้นั่นเองจึงเป็นลักษณะนะครับของไพ่ที่ balance กันนะครับก็คือเรียกว่าความทุกข์อาจเข้ามาอุปสรรคปัญหาอาจจะเข้ามาแต่คุณก็เอาอยู่นั่นเองหรือคุณสามารถขับเคลื่อนการแก้ปัญหาไปได้และคุณก็จะสามารถประสบความสำเร็จเกิดขึ้นได้เลยทีเดียวนะครับทุกสิ่งทุกอย่างจะถาโถมเข้ามาหาคุณนะครับในช่วงของครึ่งเดือนแรกนั่นเองไพ่ใบแรกนะครับสื่อถึงในช่วงของครึ่งเดือนแรกของคุณนะครับก็อาจจะเป็นลักษณะของการที่คุณอาจจะต้องเจอสารพัดปัญหาเข้ามานะครับฝ่าฟันให้คุณต้องแก้ไขให้คุณต้องพบเจอกับในปัญหาเกิดขึ้นนะครับเป็นลักษณะของการที่อาจจะต้องเจอกับการเหนื่อยการยากนะครับอะไรบางอย่างที่มันเข้ามาถาโถมชีวิตคุณทำให้คุณรู้สึกว่าอึดอัดหรือมีเรื่องของความทุกข์ใจร้อนใจได้ด้วยเช่นเดียวกันหรือนะครับถ้าเกิดใครทำธุรกิจอยู่ก็จะเป็นลักษณะของการแข่งขันที่เข้ามาช่วงชิงแย่งชิงเกิดขึ้นในธุรกิจของคุณหรือจะเจอคู่แข่งตัวฉกาจนะครับเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันหรือถ้าเกิดใครทำงานอยู่นะครับก็อาจจะเป็นลักษณะของการขัดแย้งหรืออารมณ์นะครับที่อาจจะเกิดขึ้นเกี่ยวกับภาวะการงานที่คุณจะรู้สึกหงุดหงิดไม่ค่อยได้เป็นอย่างที่ใจคุณคาดหวังหรือเป้าหมายที่คุณคาดหวังอยู่ไม่เป็นไปตามเป้าได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นนะครับในช่วงครึ่งเดือนแรกในเดือนมกราคมนี้ก็ถือว่านะครับค่อนข้างที่จะเป็นลักษณะของการที่คุณอาจจะรู้สึกอึดอัดรู้สึกถึงความกดดันอะไรบางอย่างเกิดขึ้นเกี่ยวกับการงานนั่นเอง นะครับแต่พอช่วงครึ่งเดือนหลังคุณก็จะได้เจอกับความสำเร็จแล้วล่ะครับเพราะฉะนั้นอดทนเฝ้ารอนิดนึงนะครับเหมือนที่บอกไปนั่นแหละครับว่าอาจจะเจออุปสรรคนิดนึงอาจจะเจอเรื่องราวให้คุณต้องเจอกับการฝ่าฟันหรือเรื่องราวของการแข่งขันเข้ามาถาโถมแต่สุดท้ายคุณก็เอาอยู่นะครับไพ่ใบนี้คือไพ่นักสู้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับไพ่นักสู้ก็สื่อถึงในรูปแบบของการที่เรียกว่าคุณก็พร้อมชนพร้อมฝ่าฟันกับอุปสรรคได้เป็นอย่างดีและนะครับไพ่ก็ยังสื่อถึงองค์ประกอบของผู้ชนะได้ด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นนะครับถึงแม้นะครับจะมีอุปสรรคเข้ามาถึงแม้นะครับจะต้องมีเรื่องให้คุณต้องฝ่าฟันหรือคู่ศัตรูเข้ามานะครับในลักษณะการงานของคุณนะครับแต่คุณก็เอาอยู่นะครับเกี่ยวกับในเรื่องราวของการแก้ปัญหาหรืออุปสรรคต่างๆคุณก็จะสามารถสะสางไปได้เช่นเดียวกัน ฉะนั้นในเดือนนี้อาจจะดูวุ่นวายนิดนึงนะครับแต่สุดท้ายแล้วเรื่องการงานของคุณก็ถือว่าผ่านไปได้นั่นเองครับต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องการเงินของคุณกันบ้างนะครับ ไพ่ใบแรกที่ปรากฏขึ้นนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องราวของการเงินที่ประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีนะครับและสำหรับไพ่ใบที่สองนะครับก็ถือว่าเป็นการเงินที่ยังดีอยู่เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นนะครับในเดือนนี้นะครับมกราคมของชาวราศีธาตุลมถือว่าการเงินนะครับก็ยังไปได้ถึงแม้ว่าการงานจะมีอุปสรรคอยู่ให้คุณต้องฝ่าฟันให้คุณต้องเจอกับเรื่องราวต่างๆให้คุณต้องนะครับต่อสู้ก็จริงนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วคุณก็ยังมีเรื่องราวการเงินที่ยังดีอยู่นะครับหรือยังมีความคืบหน้ายังมีความก้าวหน้าได้อยู่เพราะฉะนั้นนะครับใน part ของงานอาจจะทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยรู้สึกแย่รู้สึกฝ่าฟันรู้สึกต้องดิ้นรนนิดนึงแต่ในเรื่องของการเงินของคุณก็ได้รับผลตอบแทนที่ตามมาที่ดีเยี่ยมเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นนะครับการเงินของคุณในช่วงครึ่งเดือนแรกนะครับถือว่าเป็นการเงินที่ดีนะครับแล้วก็มีโอกาสที่คุณจะมีโชคมีลาภกับเขาได้ด้วยเช่นเดียวกันไพ่ใบนี้เป็นไพ่แห่งดวงดาวหรือไพ่ The Star นะครับนั่นหมายความว่าคุณมีเกณฑ์การที่คุณจะได้เจอกับโอกาสดีเกี่ยวกับโชคลาภเกี่ยวกับความสำเร็จและก็มีโอกาสดีที่คุณจะได้นะครับการเงินที่คุณรอคอยหรือตั้งเป้าเอาไว้เกิดขึ้นได้ในช่วงของครึ่งเดือนแรกเลยทีเดียวเท่ากับว่านะครับใครคาดหวังเงินที่คุณจะคาดหวังได้ในช่วงของครึ่งเดือนแรกโอกาสของคุณมาถึงแล้วนั่นเองครับที่คุณจะได้รับความสำเร็จเกิดขึ้นหรือถ้าเกิดใครคาดหวังโอกาสเกี่ยวกับช่องทางหรือลู่ทางในการสร้างรายได้ใหม่ๆหรือช่องทางการหาเงินใหม่ๆแล้วแล้วก็ก็จะมีเกณฑ์การที่คุณจะได้พบเจอเช่นเดียวกัน ถือว่าการเงินในช่วงครึ่งเดือนแรกของคุณนั้นเป็นการเงินที่ดีลงตัวมากกันเลยทีเดียวล่ะครับส่วนในช่วงครึ่งเดือนหลังนะครับก็ต้องบอกว่าการเงินของคุณก็ถือว่าเป็นการเงินที่ดีอยู่ใครทำธุรกิจก็ต้องบอกว่านะครับค้าขายดีเป็นเทน้ำเทท่ากันเลยทีเดียวเรียกได้ว่านะครับความสำเร็จด้านการเงินของคุณในช่วงครึ่งเดือนหลังก็ยังดีอยู่มีความสำเร็จอย่างต่อเนื่องกันเลยทีเดียวทำให้ผลสรุปในเดือนนี้นะครับสำหรับการเงินของชาวราศีธาตุลมถือว่าเป็นการเงินที่ดีลงตัวและก็มีความสำเร็จเกิดขึ้นเกี่ยวกับการเงินของคุณนั่นเองครับ ต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับความรักของชาวราศีธาตุลมกันบ้างนะครับสำหรับความรักของชาวราศีธาตุลมในเดือนนี้นะครับมกราคม ไพ่ใบแรกปรากฏขึ้น แล้วก็ไพ่ใบที่สองปรากฏขึ้นมานะครับก็ต้องบอกว่านะครับองค์ประกอบของไพ่นะครับสำหรับคนโสดอาจจะยังต้องโสดต่อไปเพราะถือว่านะครับยังเป็นลักษณะไพ่ที่ยังโดดเดี่ยวอยู่นะครับยังเป็นลักษณะไพ่ที่คุณยังใช้ชีวิตเพียงลำพังอยู่นั่นเองครับคราวนี้มาดูกันครับในช่วงครึ่งเดือนแรกและครึ่งเดือนหลังของคุณกันนะครับ สำหรับความรักในช่วงครึ่งเดือนแรกของคุณนั้นนะครับก็ยังเป็นลักษณะของการที่เรียกว่าคุณยังโฟกัสเกี่ยวกับในเรื่องการงานนะครับอาจจะเป็นลักษณะของการที่เรียกว่าคุณยังทุ่มเทเกี่ยวกับการงานจนลืมนะครับในเรื่องราวของความสัมพันธ์ หรือคู่รักของคุณนะครับอาจจะทุ่มเทเกี่ยวกับการทำงานของเขาจนทำให้นะครับความสัมพันธ์ระหว่างคนกับเขาอาจจะยังดูห่างเหินกันอยู่อาจจะไม่ค่อยนะครับเป็นลักษณะของการที่มีความสุขกันสักเท่าไหร่เกี่ยวกับในเรื่องราวของชีวิตคู่นั่นเองแต่ก็ยังนะครับไม่ได้มีจุดของการเสียหายหรือยังไม่ได้มีจุดของการที่สื่อถึงในการแตกหักหรือมีปัญหาอะไรที่ร้ายแรงและก็รุนแรงนั่นเองก็ถือว่าความรักของคุณครับก็ยังไม่ได้มีปัญหาอะไรนั่นเองครับต่อมานะครับในช่วงครึ่งเดือนหลังนะครับก็ต้องบอกว่าต่างคนต่างโฟกัสไปในเรื่องราวของตัวของคุณเองอยู่นะครับเพราะฉะนั้นนะครับในเรื่องราวของความรักอาจจะดูจืดชืดจืดจางนิดนึงไม่ค่อยที่จะมีความสัมพันธ์สักเท่าไหร่ในลักษณะที่มีความสุขนะครับแต่องค์ประกอบไพ่ก็ไม่ได้มีปัญหาในลักษณะที่ว่าคุณจะมีปัญหาอะไรต่างๆเกิดขึ้นระหว่างคุณกับคู่ครองได้ด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นก็ต้องบอกว่านะครับในเรื่องราวของความรักในเดือนนี้ในเรื่องราวเกี่ยวกับความรักของคุณอาจจะไม่ได้หวานชื่นไม่ได้หวานแหววสักเท่าไหร่นะครับเพราะดูแล้วนะครับองค์ประกอบของไพ่ก็ต่างคนต่างโฟกัสไปในเรื่องราวของความสำเร็จของตัวเองเป็นหลักนั่นเองครับจนอาจจะทำให้คุณและกับคู่รักนะครับอาจจะมีความสัมพันธ์ที่มันอาจจะดูจืดชืดนิดนึงจืดจางนิดนึงนะครับสำหรับในเดือนนี้แต่อย่างน้อยๆมันก็ไม่ได้เป็นปัญหานะครับที่จะเกิดขึ้นหรือสื่อว่าจะมีปัญหาเกิดขึ้นในเดือนนี้เกี่ยวกับความรักคุณนั่นเอง และนี่แหละครับก็คือดวงชะตาของชาวราศีธาตุลมนะครับประจำเดือนมกราคมนี้นั่นเองต้องบอกว่าในเดือนมกราคมนี้ของชาวราศีธาตุลมอาจจะมีเรื่องราวให้คุณร้อนใจเหนื่อยนะครับกับการที่ต้องต่อสู้ฝ่าฟันนิดนึงอาจจะมีเรื่องราวให้คุณรู้สึกว่าสภาวะจิตใจคุณอาจจะไม่ค่อยมีความสุขไม่ค่อยแฮปปี้สักเท่าไหร่เพราะความรักก็ยังดูจืดชืดจืดจางอยู่นั่นเองแต่อย่างน้อยๆในเรื่องการเงินของคุณก็ยังโดดเด่นนะครับเพราะฉะนั้นนะครับในเดือนนี้เรื่องรักอาจจะไม่ดีเรื่องงานอาจจะไม่ปังนะครับแต่การเงินก็ยังไปได้อยู่นั่นเองเพราะฉะนั้นนะครับชาวราศีธาตุลมนะครับซึ่งได้แก่ชาวราศีกุมชาวราศีตุลและก็ชาวราศีมิถุนนะครับให้โฟกัสเกี่ยวกับความสำเร็จด้านการเงินดีกว่าเพราะอย่างน้อยๆมันก็มีเกณฑ์การที่คุณจะลุ้นได้เกี่ยวกับโชคลาภและก็ความสำเร็จด้านการเงินนั่นเองครับแล้วมาพบกันใหม่ในเดือนหน้านะครับ